สามข้อผิดพลาดในการทำ video content สาม สอง หนึ่ง action ตรงนี้นะครับมันจะเป็นประสบการณ์ตรงจากผมเลยนะครับที่ผมไปถ่ายงานลูกค้าและถ่ายตัวเองครับก็ไปฟังสามข้อนี้นะครับก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไปไปฟังกันข้อผิดพลาดแรกนะครับไม่มองกล้องครับเราอ่ะเหมือนจะมองกล้องอยู่แต่เราอ่ะเขินครับผมด้วยความที่ว่าเราไม่เคยถ่ายคอนเทนต์ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเราก็จะไม่มองกล้องครับเราก็จะมองแบบมองผนังฝั่งนี้บ้างมองเพดานบ้างนี่แหละมันทำให้เราแบบไม่ได้โฟกัสอยู่กับกล้องก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้มองคนดูที่กำลังดูเราอยู่ตอนนี้นะครับเป็นว่าเราไปมองอย่างอื่นแทนจนแบบว่าคอนเทนต์เราไม่ไม่จริงใจไม่ได้ตั้งใจทำอย่างนี้ครับคนดูจะมองว่าเอ๊ะไม่ได้คุยกับกูนี่หว่ามึงก็มองนู่นมองนี่ซึ่งตัวผมเองฮะจะมีข้อผิดพลาดตรงนี้เยอะมากโดยที่ผมไม่มองกล้องเพราะว่าผมอะต่อจอแยกตรงนี้เป็นคนสายตาสั้นไงผมเลยต้องต่อจอแยกเพื่อมอนิเตอร์ตัวเองฮะจะมองจอมอนิเตอร์ตัวนี้ครับเป็นหลักซะส่วนใหญ่ซึ่งจะเผลอมองเพราะว่ามันจะดึงสายตาผมมากจากคอนเทนต์เราจริงๆมันน่าสนใจอยู่แล้วเรากลับไม่ได้มองคนดูอย่างนี้ฮะอะไรที่เราเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องฝึกครับพยายามมองกล้องมองกล้องนี่คือมองเลนส์นะครับกล้องบางรุ่นอย่างตัวนี้ครับ Panasonic จี แปดห้า นี่ครับมันสามารถพับจอได้พับจอมามองตัวเองได้เท่ากับว่าเวลาเราถ่ายใช่ไหมฮะเวลาเราถ่ายฮะเราไม่ได้มองเลนส์ไงส่วนใหญ่ครับร้อยทั้งร้อยคนที่เพิ่งทำ video content นะครับจะไม่มองเลนส์ครับจะมามองจอแทนแต่แต่ก็แหละบางคนอาจจะเป็น character ของเขาไงครับสไตล์เขาแบบไม่ได้แบบตั้งใจมองกล้องอยู่แล้วต้องการแบบมองแบบเฉียงๆนี่แหละครับข้อแรกข้อที่สองครับอันนี้ส่วนใหญ่ก็ร้อยทั้งร้อยครับยิ่ง creator หรือว่าคนที่ทำ video content ใหม่ๆข้อนี้คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครทำกันครับนั่นก็คือการเขียนสคริปต์ครับผมการเขียนสคริปต์เนี่ยมันอาจจะดูยุ่งยากดูวุ่นวายในการทำคอนเทนต์ใหม่ๆเหมือนที่ผมเคยบอก อี พี ก่อนหน้านี้ครับอย่าไปคิดเยอะให้ลงมือทำเลยก็ถูกครับลงมือทำเลยก็จริงแต่เราต้องวางแผนนิดนึงครับเพราะถ้าเราไม่วางแผนอะมันทำให้เราแบบเวลาพูดไปพูดมาพูดกลับไปกลับมาตลอดระหว่างที่เราพูดครับทำให้เราต้องนึกตลอดเวลาว่าเอ๊ะวรรคหน้าประโยคหน้าหรือหัวข้อหน้าเราต้องพูดอะไรนะมันทำให้เราดูแบบไม่เป็นมืออาชีพครับผมทุกคนอ่ะอาจจะเป็นมือใหม่หมดนะครับที่ดูตอนนี้แต่เราต้องฝึกเพื่อวันหนึ่งข้างหน้าหรืออีกอนาคตข้างหน้าครับเราดังขึ้นมารับงานโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยฮะฝึกเพื่อที่จะมีสคริปต์ในการทำคลิปแต่ละครั้งครับคืออาจจะมีแค่หัวข้อก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นของผมเป็นตัวอย่างครับนี่ครับดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นครับผมทุกคนเกิดมาไม่มีใครทำได้อยู่แล้วครับก็ต้องเรียนรู้กันไปครับผมมันจะทำให้เราง่ายในการแบบถ่ายวิดีโอวิดีโอเราจะได้ไม่ต้องยืดยาวด้วยไม่เปลือง memory ไม่เปลืองแบตเตอรี่นะครับตรงนี้เป็นผลดีเลยและทำให้เราจบงานไวอีกอย่างเวลาไปตัดต่อครับมันจะง่ายแก่การตัดต่อด้วยข้อสามครับตรงนี้เลยครับก็เชื่อมโยงกับข้อสองเมื่อกี้เลยเราพูดไม่คล่องครับตะกุกตะกะอย่างนี้ครับก็เพราะว่าเรามีสคริปต์ไงพอเราไม่มีสคริปต์อะเราต้องย้ำคิดย้ำทำในหัวตลอดเวลาว่าเอ๊ะจะพูดประโยคนี้หรือจะพูดนี้แล้วยังนะการที่เรามีสคริปต์อะเราสามารถทำให้เรานึกเนื้อหาได้ก่อนที่จะพูดหรือเราเขียนเนื้อหาไว้ก่อนเลยเราก็ท่องแล้วก็มาเรียบเรียงมาเป็นสไตล์ของเราอะครับแต่ไม่ใช่ว่าท่องโน้ตแบบ A B C D E F G อะไรอย่างนี้นะฮะไม่ใช่อย่างนั้นการทำวิดีโอที่ดีครับต้องเป็นตัวของตัวเองครับผมอย่าไปฝืนตามใครเนี่ยฮะแต่ตรงนี้มันต้องให้แบบ editor หรือคนตัดต่อครับช่วยเหลือเราตรงนี้อีกทีหนึ่งในการ jump cut ส่วนคำว่า jump cut นะครับในคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะมาอธิบายและสาธิตให้ดูครับคือตรงนี้ก็ สามข้อนี้ก็จบแล้วเนาะก็สรุปเลยนะครับว่าเราต้องมีอ่ะอันดับแรกมองกล้องเพื่อคนดูจะได้โฟกัสอยู่กับเรา สองสคริปต์เพื่อทำให้เราจบงานวิดีโอเราง่ายขึ้นและเร็วขึ้นครับสามครับการพูดครับก็ต้องฝึกพูดฝึกอะไรกันไปนะฮะตรงนี้ก็ต้องเป็นตัวของตัวเองสไตล์ใครสไตล์มันครับที่สำคัญครับต้องลงมือทำครับเพราะถ้าไม่ลงมือทำอ่ะเราก็จะไม่รู้เลยว่าเราต้องพัฒนาในจุดตรงไหนการทำแต่ละคลิปแต่ละคลิปออกไปเรื่อยๆครับเราจะได้เรียนรู้ตัวเราครับว่าเราต้องพัฒนาจุดตรงนี้นะตรงนี้นะปรับปรุงตรงนี้นะต่อยอดตรงนี้นะเอตรงนี้ดีแล้วนะเอตรงนี้ต้องทำอะไรเพิ่มนะมันจะได้เรียนรู้ไปครับผมร้อยทั้งร้อยครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันละครับไม่มีใครที่ว่าทำคลิปแรกจะได้ perfect ทุกอย่างเลยและก็จะปังจะดังเลยครับต้องลงมือทำแล้วจะได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับยังไงนะครับตรงนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับส่วนคนที่เริ่มทำคลิปแล้วนะครับก็สามารถส่งคลิปมาให้เราได้ดูกันได้นะครับผมหรือใครมีอะไรสงสัยตรงไหนก็ถามได้เลยครับในทางเพจหรือว่าทาง YouTube นะครับผมก็วันนี้สวัสดีครับ